สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมนะครับ ใน channel ไม่มีอะไรทำทีวีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ผมจะเริ่มจากการโปรโมทเว็บไซต์ของผมเองนะครับว่าผมรับทำอะไรบ้าง ผมมีโค้ดปืน เอส เอฟ ขายครับ ติดต่อผมได้เลยครับ มีโค้ดปืน พี บี แล้วก็มีโปร เอส เอฟ พี บี City และ Xshot ครับ อ่าแล้วก็ผมมีไฟล์รูปให้ดูด้วยนะครับ ถ้าอยากดูก็ใช้ได้แน่นอน แล้วก็รับสมัคร ไอ ดี แท้ Minecraft นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าอยากติดต่อผมก็ skype ชื่อ admin top นะครับ ส่วนตัวผมชื่อ Top ส่วนใครอยากให้ผม cast อะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรทำเหมือนกันครับ ผมก็เลยตั้งชื่อว่าไม่มีอะไรทำทีวีครับ ส่วนเว็บของผมนะครับ เอส เอฟ พี บี อะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกแต่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เข้ามาดูกันได้ ผมจะเน้น cast Minecraft เป็นหลักนะครับ คลิปอื่นก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ใครอยากให้ผม cast เกมอะไรก็แนะนำเข้ามาได้ หรืออยากให้ผม cast plugin อะไรของ Minecraft ก็เชิญครับ แนะนำเข้ามาได้เลย ผมจัดการให้ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง แต่หน้าเว็บผมจะมีแค่หน้าเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ ผมจะทำให้ครับ แต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ผมก็แค่จะมาแนะนำตัวเฉยๆนะครับ ส่วนทีมงานนะครับก็มีเฮียมาติน เฮียอี เฮียตะเฮียน็อต และเฮียท็อปครับ เฮียท็อปก็คือผมครับ อ่าครับ อันนี้ก็ขอจบการ cast เว็บแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครอยากให้ผม cast คลิปอะไรก็ ติดลิงก์ไม่ใช่ครับ ให้เข้ามาใน skype ผมแล้วบอกผมได้เลยครับ add เพื่อนมาเลยครับผม on ทุกวันเวลาประมาณ หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ ขอบคุณครับ